การสร้างเครื่องบินพลังยางประเภทบินนาน ใน อี พี ที่สองนะครับ มา มาดูแนวการสร้างปีกแล้วก็ชุดหางนะครับ ดูที่สเกลนะครับ สเกลนี้จะเป็นสเกลพื้นฐานนะครับ ที่ใช้ในการอบรมนะ ปีกไม่ได้ใหญ่นะครับ ปีก ยี่สิบ นะครับ จะมีอยู่ทั้งหมด หก ช่องนะครับ ช่องที่อยู่ด้านในนะครับ สี่ช่องก็จะเป็นช่องละเก้านะครับ ส่วนตรงปลายปีกสองข้างก็จะเป็นช่องละแปดนะครับ ก็รวมแล้วเป็น ห้าสิบสอง นะครับ ซึ่งเวลาเรายกปลายปีกแล้วก็จะไม่ให้เกิน ห้าสิบ นะครับ ตามเกณฑ์ของสพฐนะครับ ทีนี้มาดูวิธีการทำโครงนะครับ โครงปีกนะครับ ก็มีหลายวิธีนะครับ บางท่านก็อาจจะมีการวาดนะครับ ใช้ปากกานะครับ ในการวาดโครงลงฟิวเจอร์บอร์ดก่อนนะครับ แล้วจากนั้นก็ใช้วางไม้ตามเส้นที่เราวาดนะครับ ในส่วนของผมนะครับ ก็จะใช้วิธีการใช้ไม้บรรทัดนะครับ ทำเป็นกรอบ กรอบสี่เหลี่ยมนะครับ ให้ได้ขนาดตามโครงปีกของเรานะครับ อันนี้ความยาว ห้าสิบสอง นะครับ ความยาว ห้าสิบสอง ส่วนความกว้างก็คือ ยี่สิบ ทีนี้มันจะมีชายหน้ากับชายหลังนะครับ ใช้ไม้ สอง มิลนะครับ ดังนั้นข้างหน้า สอง ข้างหลัง สอง ก็จะเป็น สี่ มิลนะครับ ก็จะบวกเพิ่มไปอีก ก็จะเป็น ยี่สิบจุดสี่ นะครับ จากนั้นเราก็วางชายหน้าชายหลังนะครับ เราก็ใช้หมุดนะครับ ปักไว้นะครับ ถ้าจะให้ง่ายนะครับ ในชายหน้าชายหลังนะครับ เราก็จะมีการมาร์กจุด จุดที่เราจะวางริบให้เรียบร้อยก่อนนะครับ ก็ตรงปลายสองข้างก็จะเป็น แปด เซน แต่ในข้างในก็จะเป็นช่องละ ช่องละเก้า จากนั้นเราก็เริ่มวาง อันนี้จะเห็นนะครับว่าขนาดมันไม่ได้นะครับ เราก็ขยับ ก็ถ้ายังไม่ได้เราก็ยังขยับนะครับ ให้มัน ให้มันลงตัวนะครับ เพราะว่าบางทีเราบีบ บีบกดไม้บรรทัดเนี่ย ไม้บรรทัดมันจะ มันจะดันเข้าไปข้างในนะครับ จากนั้นก็เริ่มทำจากตรงกลางนะครับ แล้วแต่นะครับ ตัวนี้วิธีการทำก็แล้วแต่แต่ละท่านนะครับ อันนี้เป็นแนวทางนะครับ ตัวริบเนี่ยต้องแนะนำนะครับ ควรที่จะใช้ไม้ที่มีความแข็งนะครับ นี่ผมใช้ไม้ ใช้ หนึ่งจุดห้า นะครับ หนึ่งจุดห้า มิล แต่ว่าเลือกลายไม้ที่แข็งนะครับ เพราะว่าต้องการให้ทรงของ Airfoil นั้นมัน มันอยู่ตัวนะครับ เพราะถ้าเป็นไม้ ไม้อ่อนนะครับ ตรงริบความโค้งมันก็จะหายไปนะครับ โดนกด อันนี้ทำแบบง่ายๆนะครับ ตัวนี้จะเป็นทรงสี่เหลี่ยมเลยนะครับ ตรงปลายก็จะเป็น เป็นไม้ตรงเลยนะครับ พอเราหยอดกาวเสร็จแล้วนะครับ ก็แกะไม้บรรทัดออกนะครับ นี่ตอนที่เราต้องระมัดระวังนะครับ เพราะว่าถ้าหยอดกาวเยอะจะติดกับไม้บรรทัดนะครับ ก็เรียบร้อยนะครับ โครงปีกนะครับ ตรงนี้ ไปบุต่อนะครับทีนี้ ทีนี้มาดูชุดหางนะครับ ชุดหางก็จะเป็นช่องละ เจ็ดจุดห้า นะครับ สี่ช่องข้างในนะครับ ตรงปลายช่องละเจ็ดนะครับ ก็จะได้ความยาว สี่สิบสี่ นะครับ อันนี้กว้าง สิบ เซนนะครับ ก็ทรงเดียวกันนะครับ มันจะมีริบความโค้งอยู่ ห้า ตัวนะครับ ตรงปลายก็จะเป็น เป็นเส้นตรงเลยนะครับ แบบง่ายๆก่อนนะครับ การทำโครงก็ใช้หลักการเดียวกันนะครับ ก็ใช้ไม้บรรทัดทำเป็นกรอบ อันนี้มันกว้าง กว้าง สิบ นะครับ ดังนั้นตัวชายหน้าชายหลังมัน สอง มิลก็เหมือนกันนะครับ ก็จะเป็น สิบจุดสี่ นะครับ ถ้ามันไม่ลงที่ สิบจุดสี่ บางทีเราตัด ตัดริบที่สั้นเกินไปนะครับ เราก็ขยับเข้า ถ้าริบของเรามัน มันเกินนะครับ เราก็ดันออกแค่นี้ครับ อาจจะเช็คก่อนนะครับ ว่ามันลงตัวหรือไม่ ถ้าลงตัวแล้วเราค่อยปักหมุดให้ทั่วครับ นี่ก็จะวางริบนะครับ เริ่มจากตรงกลางนะครับ การหยอดกาวนะครับ ก็เรากด กดกาวออกมานิดหนึ่งแล้วก็ไปแตะนะครับ ไม่ต้องให้เยอะนะครับ จะใช้กาวร้อนก็ได้นะครับ อันนี้ถ้าเยอะนะครับ ตัวกาวนะครับ จะไปติดกันกับ กับฟิวเจอร์บอร์ดด้วย แล้วก็กับไม้บรรทัดอีกนะครับ แนะนำให้เป็นกาวร้อนนะครับ ถ้ามีจุกด้วยมันจะคุม คุมกาวได้ดีกว่านะครับ พอดีวันนี้ผมเอาชุดคิดมานะครับ ในชุดคิดมันจะมีกาวให้ไปด้วยนะครับ ตรงนี้ ติดตรงปลายนะครับ ตรงปลายเป็น เป็นเส้นตรงเลยครับ สองข้าง ก็เสร็จแล้วเราก็ ดึงหมุดออกนะครับ ต้องระมัดระวังนะครับ บางจุด จากนั้นนะครับนำไปบุต่อนะครับ ทีนี้มาดูวิธีการบุปีกนะครับ ก็จะใช้วัสดุที่อยู่กับ รอบตัวเรานะครับ ปกติแล้วเราก็จะเอา กล่อง ใส่ของไปด้วยนะครับ เราก็จะใช้กล่องนะครับ เป็น เป็นกรอบนะครับ บางท่านอาจจะทำ กรอบไม้นะครับสำหรับบุโดยตรงนะครับ อันนี้ผมใช้ กล่องอุปกรณ์เลยนะครับ ก็ทาด้วยวัส วัสลีนก่อนนะครับ ทาด้วยวัสลีนก่อน เพราะว่าตัววัสลีนนะครับ มันสามารถที่จะ จะ จะปรับได้นะครับ ตรงนี้ จากนั้นก็พ่นสเปรย์กาวนะครับ ใช้กาว เอ็ม เจ็ดสิบเจ็ด นะครับ แล้วก็นำมาวางนะครับ ก็รีดจากตรงกลางออกมาด้านนอกนะครับ ถุง ฟิล์มนะครับ ไม่ควรที่จะตึงมากเกินไปนะครับ จากนั้นก็ใช้ความร้อนนะครับ เราก็ใช้ลวดนะครับ ให้ความร้อนนะครับ ใช้ลวดในการตัดนะครับ นี่นะครับ ก็ เอาลวดนะครับ ไปลนกับไฟนะครับ พอมีความร้อนเราก็เอามาตัดนะครับ ก็จะมีความรวดเร็วนะครับ ไม่ต้อง แต่ว่าแรกๆนั้น ตัวนักเรียนจะยัง จะเกร็งๆนะครับ ก็มีหลายวิธีนะครับ ใช้คัตเตอร์ก็ได้นะครับ ตามความถนัดของตัวนักเรียนเองนะครับ ก็ตัดให้ครบนะครับ ทั้งปีกแล้วก็หางนะครับ จากนั้นก็เตรียมที่จะ ยกปีกต่อนะครับ พบกับ อี พี ต่อไปครับ สวัสดีครับ